โรงเรียนบ้านอีหมุน ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการ นิเทศ กำกับ ติดตาม การยกระดับคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนบ้านอีหมุน ตั้งอยู่ที่ ตำบลราชธานี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบห้า คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน บริหารงานโดย นางนาฏอนงศรีดามาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีหมุน โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านอีหมุน ได้มีการจัดการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพ ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาดังนี้ ผลการทดสอบระดับชาติ RT NT O-NET ในสภาพปัจจุบันและปัญหาที่พบ ผลการเปรียบเทียบการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่หก สามปีย้อนหลัง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มสูงขึ้นในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ แต่มีผลคะแนนเฉลี่ยลดลงในรายวิชาวิทยาศาสตร์ โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาคะแนนเฉลี่ยให้เพิ่มขึ้นร้อยละสามในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการเปรียบเทียบการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สามปีย้อนหลัง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และมีคะแนนเฉลี่ยลดลงในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และมีเป้าหมายในการพัฒนาคะแนนเฉลี่ยในทุกรายวิชาให้เพิ่มขึ้นร้อยละสามในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที พบว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศในทุกด้าน และเมื่อเปรียบเทียบผลการประเมินย้อนหลัง สาม ปี พบว่ามีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นในทุกปี และมีเป้าหมายในการพัฒนาให้เพิ่มขึ้นร้อยละสาม ผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที พบว่าในปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลการเปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปี พบว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสองด้านเพิ่มขึ้น โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาให้เพิ่มขึ้นร้อยละสามจากปีการศึกษาที่ผ่านมา แนวทางการพัฒนาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบระดับชาติ RT NT และ O-NET โรงเรียนบ้านอีหมุนได้วางแผนจัดทำโครงการสอนซ่อมเสริม โครงการพัฒนาการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีปฏิทินการศึกษาประจำปีการศึกษา โดยมีผู้อำนวยการและคณะกรรมการ นิเทศ กำกับ และติดตามอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์การทดสอบทั้งทางออนไลน์และในชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนทราบข้อมูลได้อย่างทั่วถึง และมีการประกาศยกย่องนักเรียนที่มีพัฒนาการด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้จัดสร้างคลังข้อสอบที่วินิจฉัยจาก Test Blueprint ผู้บริหารสนับสนุนให้ครูผู้สอนนำสื่อมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อซ่อมจุดอ่อนและเสริมจุดเด่นให้กับนักเรียน โรงเรียนมีการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้เครือข่ายทางวิชาการ กับโรงเรียนภายในศูนย์เครือข่ายเมืองทุ่งเวฬุวัน มีการวัดและประเมินผลผู้เรียน และวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อนำผลการเรียนไปปรับปรุงและแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน การจัดการศึกษาประถมวัย โรงเรียนบ้านอีหมุน มีการดำเนินการบริหารจัดการดังนี้ ผู้บริหารส่งเสริมให้ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดประสบการณ์ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นกระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการกำกับ นิเทศ ติดตาม อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมการทดลอง โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย อย่างน้อย ยี่สิบ กิจกรรม ต่อปีการศึกษา และจัดทำโครงงานบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย หนึ่ง โครงงานต่อ หนึ่ง ปีการศึกษา การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านอีหมุน มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา แผนพัฒนาการศึกษา และจัดทำรายงานการประเมินตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน และพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โรงเรียนบ้านอีหมุน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านอย่างสูงยิ่งค่ะ